น้ำต้มปลาร้านะครับผม ใส่น้ำต้มปลาร้าซัวมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้พาพี่พาน้องมาซั่วไก่บ้านนะครับพี่น้องโอ้โหเบิ่งสีสันครับ ต้มเรียบร้อย ต้มจนเปื่อยนะครับพี่น้องเหลือแต่ซั่วเหลือแต่ขั้นตอนซั่วมาซั่วกินกับพี่กับน้องเลยมามามา พี่น้อง เฮ็ดกินกันโลดครับหิวข้าวแล้วน้ำต้มปลาร้านะครับผม ใส่น้ำต้มปลาร้าซั่วมื้อนี้ ซั่วไก่บ้านโอ้โห ถือในนิดนึง ก้นหม้อ ใส่ผงนัวครับพี่น้อง ผงนัว พี่น้องบางคนมันก็ว่าโอ้บ่แดงเฮ็ดได้เบิ่งแน่เพิ่นว่า นี่ผงนัวนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องไก่เฮ็ดกินไปน้ำกันนี่แหละมันค่อยแซ่บนะครับพี่น้อง อ่าบ่แดงสิพาเฮ็ดซั่วไก่แซ่บๆเบิ่งนี่ อืมพริกนี่ อืม เบิ่งเอาโลดบาดนี้ครับ ข้าวคั่วบาดนี้ครับซั่วไก่นี่ต้องมีข้าวคั่วได้ซั่วไก่บ้านพ่อส่งมาให้ครับพี่น้อง นี่ใส่จังน้อยบ่แดงบ่ค่อยมักหลายปานใดข้าวคั่วใส่เอาความหอมนะครับพี่น้องมันแยะใส่หลาย อ่ะเกลือในนิดนึง เกลือในนิดนึงครับ เกลือน้อยเดียวเพราะว่าน้ำต้มปลาแดกอ่ะบ่แดงปรุงมา นัวแล้วครับพี่น้องเฮ็ดมาพอดีละ เดี๋ยวใส่น้ำปลาเนี่ยจักน้อยแต่ว่าน้ำต้มปลาแดกมันก็แซ่บแล้วล่ะนิดหนึ่งเอาความหอมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคนก่อน คนก่อนพี่น้อง เอาซ้อนมาเดี๋ยวครับ เอาหางพักกันจองนี่แหละคน อ่ะบาทนี่ โอ้โห ลองดูบาทนี่ครับ ชิมมันก่อน แซ่บคักครับ มีผักผักหอมบัวนะครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักแพรวครับพี่น้องต้องใส่ผักแพรวนำค่อยหอม ผักไอ้ผักเสริมหรือว่าไอ้ สะระแหน่ บ่ได้ครับแต่กับบ่เป็นหยังพี่น้องคันเรามีผักแพรวนะหอมคือเก่าครับ บ่แดงรับประกันเลย คันเราได้ผักแพรวนะแซ่บคือเก่า เบิ่งครับสีสัน ซั่วไก่บ้านพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เบิ่งดูใส่ใบผักแล้วล่ะ โอ้ พอดีครับมีแจ่วมาจ้ำน้ำพี่น้อง มาบาทนี่แซ่บๆก็เบาแดงรวดโอ้เปิดติ๊บข้าวกัน <laughs> ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้องหากเลิกงานเนี่ย หนึ่งฮ้อนคือเก่าครับ บ่แดงหนึ่งฮ้อนหนึ่งเมื่อกี้นี่ บ้าดอก <laughs> เข่าอายตรวจเลยมาพี่น้องแซ่บๆกับเบาแดงโลดครับ อืม ปลาโถ อู้แซ่บคักดีครับ อืม เข้าท่า แบบนี้ เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย แจ่วแซ่บ ลวกแข้งแช่ตู้เย็นไว้ครับ กรอบคือเก่า ไก่เครื่องโตนะครับพี่น้องอันนี้ ทางก็ใส่เข้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆกระเบาแดงโอ้โหก้นกุยเพิ่น โตพอดีอ่อนเลยครับใกล้บ้านใน โตกำลังไอ้หนุ่มครับ โตกำลังไอ้กลางๆนะครับพี่น้องต้มข้าวเดียวก็ได้กินเลยมันเปื่อยไวครับ โตซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บครับคันถ้าเอาโตใหญ่หลายมันน่านเปื่อยครับพี่น้อง อืม ใส่ผักแพรวหอมหอม อืม บริกินซ่าไก่บ้านหึงแฮงหึงแฮงครับ หึงจนบ่าวแดงลืมครับอู้แซ่บครับ จนลืมมาครั้งล่าสุดกินตอนไหน นัวครับ นัวน้ำ ใส่ข้าวหลายๆครับโอ้ยค่อยอิ่ม สดกินใบพักมันครับ มันหอม บ่แดงมากมันหอมครับพี่น้อง หอมผักแพรว รสชาติของไก่บ้านนี่บ่าวแดงบอกเลยว่า กินมันสิแตกต่างกันกับไก่แบบ ไก่ผสมนะครับพี่น้อง มันสิ เหนียวคนละแบบ หอมคนละอย่างครับ มันจะมีความแตกต่างกันเลย เหนียวก็คือแบบ เหนียวแบบเขากินแบบ กินแล้วมีความรู้สึกแบบมัน มันสิแตกต่างกันนะครับบ่ได้อธิบายบ่ถูก ขึ้นชื่อว่าธรรมชาตินะครับพี่น้อง ก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ เขาเรียกมาแบบธรรมชาตินะครับ โอ้ข้าวเกือบเบิดติ๊บอีกแล้วครับ <laughs> แซ่บหลายครับพี่น้อง โอ้กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าครับ อืม เครื่องโตครับ อันนี้บ่าวแดงต้มเครื่องโตครับพี่น้อง พอดีอิ่ม ตัวหนึ่งมันหลายโพด บ่าวแดงคิดว่ากินบ่เบิดดอกผู้เดียวครับ แซ่บครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ขออนุญาตปิดติ๊บข้าวบาดนี้ เหลือกระดูกกับขาครับอันนี้เป็นน้องขานะครับพี่น้อง โอ้โห เป็นไก่บ้านที่ อ่าพ่อมันส่งมาให้นะครับ กะ ได้มาสองตัวนะครับพี่น้องกะแบ่งกับน้องคนละตัวคือเก่านะครับบ่าวแดงกะกับพ่อเพิ่น ส่งมาให้แบ่งกันกับน้องกินนะครับพี่น้องอ่ะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บ่ได้กินเฮิงนะบ่าวแดงก็ได้รสชาติของไก่บ้านนี่โอ้โหอธิบายบ่ถูกครับพี่น้องบ่าวแดงก็ยังอธิบายให้แบบ ให้พี่น้องเข้าใจอยู่นะครับแต่ก็จักสิอธิบายไปแต่คือมันแซ่บต่างกันแฮงอีหลี อ่ะ ก็บ่เป็นหยังก็พาพี่พาน้องมาแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้องบ่าวแดงก็ ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมสู่คู่สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดง บ่าวแดงก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับช่วงนี้ก็อ่าเหมือนฝนจะตกดุนะครับพี่น้องบางมื้อก็แดดบางมื้อก็ฝนตกดุ อ่ บางเทื่อไอเป็นไข้หวัด อ่าไข้หวัดไข้ไอธรรมดาเฮากะเพิ่นกะคิดเป็นโรคอันเดียวนั้นนะครับผมกะฝากพี่ฝากน้องนะครับบ่ว่า สิอยู่ใกล้อยู่ไกลทางใกล้ทางไกลนะครับผมดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับผมบ่าวแดงก็เป็นห่วงพี่เป็นห่วงน้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันนำนะครับพี่น้องคลิปนี้ บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ